สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ในบ้านของควานเล็กเองนะครับ วันนี้นะครับ ว่าวันนี้จะไปรับหมูเบนนะครับ วันนี้วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์ หมูแบนยังไม่มานะคะ
เดี๋ยว ครับถ้าเอามอเตอร์ไซค์อะไรไปเขาไม่มานะครับ คนก็มีรถ
<laughs> ก็มีระดับ
ครับต้องเอารถหรูไปรับเขานะครับ ไอ้หมูเบนนะครับ
พอดีก็ฝนตกด้วยเลยค่ะเมื่อวาน
ฝนตกด้วยแล้วก็บรรยากาศก็ดีด้วยนะครับ วันนี้นะครับ แม่น้อยของเราก็จะออกมาออกกล้องนะครับ วันนี้จะรับมาทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
เราจะรับหมูแบนมาทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะคะ
ครับเพราะว่า อยากให้เด็กรุ่นใหม่เขารู้นะครับ ว่าการทำนู่นทำนี่เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับหมูเบน
เอามาช่วยงานบ้างนะคะ
ครับ
แล้วเราเดี๋ยวก็จะแวะไปดูนาหน่อยเพราะว่าเมื่อวาน
เพื่อ
ฝนตก
น้ำท่วม
ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่านะคะ เราเดินทางเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่บ้านพี่มานโพนเงินแล้วนะคะ
มารับเท่าเก๋ครับ
โอเคเลยนะคะ
อยู่บ้านหรือเปล่า
บอกว่าให้ล้างหน้าแปรงฟันรอนะคะ โอ้ ใช่ไหมนะ นั่งอยู่นั่น
ใช่บอ
ไม่ใช่
มาเชิญครับ โอ้
อ๋อ โอ้ย คุณปู่ได้ต้นอะไรนะคะไว้ปลูกอีกแล้วนะคะนี่ ไหนอยู่ไหน
ย่าอยู่ข้างใน
เดี๋ยวด้วย
หมูแบรนด์อะ
เสร็จแล้ว
ทำอะไร
ล้างหน้าแปรงฟันยัง
น้องมาเป็นฟันแล้ว
แน่ใจว่าล้างหน้าแปรงฟันแล้ว
ครับ
ไหนหันมาดูสิครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ
นี่ไอ้แก
เล่นเกมอีกแล้ว
อ๋อมันเป็นเล่น
นั่นเห็นไหม
ให้สร้างบ้านครับ
การบ้านเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
พอก่อนครับ ไหนทักทาย FC ก่อนสิครับสามารถรับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับอะไรครับ
พบกับเราในช่องรายจังหวัดเมืองครับ
ครับไหนดมกลิ่นดูสิ แน่ใจนะว่าแปรงฟันแล้ว เออทำไมฟันดำจังเลยข้างในน่ะ
พี่หาตีนเจอตีนเลย
การบ้านเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ทำไมอ่ะพี่เจอเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวเราก็จะพาหมูแบนกลับไปที่บ้านตากลางกันเลยนะคะ ครับได้เวลาแล้วครับเอาเร็วๆกันบ้านใส่กระเป๋าครับ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยนะคะ บ้านของคุณแม่รัศมีนะคะ ที่คุณปู่ทำไว้นะคะ
โคตร
แข็งมาก มาเร็วมาเร็ว
ไปกูนู้ ไปกูนู้
ดูกระเป๋าไม่ปิดเนาะ
ไม่เป็นเรื่องมาก
ครับวันนี้ล็อกอะไรไม่รู้นะคะ มีเน็กไทด้วยนะคะ
เช็ดปากครับ
ไม่ใช่
ผมไม่ครับ
นี่มารับแค่ลูกชายนะคะดูแต่งตัว บรรยากาศครึ้มอีกแล้วนะคะไม่รู้จะฝนตกมาอีกหรือเปล่านะคะวันนี้ ได้เลยค่ะแวนเอ้ยเท่าไหร่จะเสร็จ
เร็วไงเร็ว
แล้วเราเดินทางไปบ้านตะกลางเลยค่ะ มาแล้วนะครับ
ไม่อยากเล่น
เชิญครับ
ครับ
โอ้รับเจ้านายนะครับ
แขก VIP ครับ
เราไปกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราก็
มา
ถึงนาแล้วนะคะ
จอดดูนาก่อนนะครับ
ขอดูนาสักแวบหนึ่งก่อนนะคะ พ่อถือไปก่อน เพราะ ให้หมูแบรนด์ไปดูนาหน่อย
ดูครับผลผลิตของเรานะครับ
ตรงนี้เย็นสบาย
โอ้มีน้ำแล้ว นี่ครับข้าวของเราไม่ตายแล้วนะครับ มีน้ำแล้ว แต่ก็ยังไม่ทั่วถึงเท่าไหร่นะครับ นี่ดูครับ นานี้เป็นนาของควานเล็กเองนะครับ
แบรนด์เชิญมาทำไหมนี่ ในจะเป็นผิด
นี่มีน้ำเยอะเละเลยนุ่น
มีเยอะอยู่บ่
นี่ดูครับ นู่นครับ โอ้
ได้กินแล้วค่ะปีนี้
แก้วแก้ว ดูครับ
คนละฟังคนละฟังโอ้
นี่นะครับ ก็น่าจะได้กินอยู่นะครับ ปีนี้นะครับ
กินอยู่ค่ะปีนี้
เพราะว่า ตอนที่
ตัดใบข้าว
ตัดใบข้าวตอนนั้นนะครับ ไม่มีอารามเลยนะครับ นี่ตอนนี้ดูครับมีแต่ต้นข้าวขึ้นคลูคิรีนะครับ
ต้องไปดูตรงนู้น ใส่รองเท้ามาลูกดูทางกลับนะ
กว่าจะได้มาแบบนี้นะครับโอ้ผลผลิตนะครับ ยากเหลือเกินนะครับกับ ชีวิตของชาวนานะครับ นี่ก็คือบ้านพี่มาศพลเงินนะครับบ้านเกิดเองนะครับป้ายเข้าหมู่บ้านนะครับ จะมีลูกช้างอยู่สองเชือกนะครับนั่นยืนอยู่ลูกปั้น
ระวัง
เห็นไหม
ต้องแตะอยู่
ดูครับนี่ พอได้น้ำเสร็จก็ดู เขียวชอุ่มขึ้นเลยนะครับ รอใส่แต่ปุ๋ยครับก็รอเก็บเกี่ยวเลยนะครับ ถ้าคืนนี้มาอีกครั้งหนึ่งน่าจะดีนะครับ
ขอบคุณโนอึน
ครับขอบคุณโนอึนอย่างควานพาว่านะครับ ที่ทำให้มีน้ำนะครับ เพราะว่านึกว่าจะตายหมดแล้วนะครับข้าวเรานะครับ นี่ที่
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะนี่ แต่เจ้าอื่นใส่หมดแล้วนะ
ของเราใจเย็นนะครับหนุ่มใจเย็นนะครับ
นี่นะคือ ใครจะเป็นคนมาเกี่ยวข้าว โอ้นี่ว่าคนมาเกี่ยวข้าว
นี่คนจะมาเกี่ยวข้าวนะครับนี่ ที่คนเก็บผลผลิต
เกี่ยวเป็นบอ
ไหนดูหน้าก่อนเสียคนจะเกี่ยวข้าวเย้
เกี่ยวแบบไหนข้าวนะ
ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะครับ ของโรงเรียนเขาใส่ปุ๋ยแล้วบ่ เราไม่ต้องคิดมากนะครับของเรารอรับรวงเลยครับ นี่แหละครับชีวิตของชาวนานะครับ ก็รอแต่ ฟ้าฝนนะครับ ถ้าไม่มีฝนก็ ไม่มีผลผลิตนะครับชีวิตของลูกชาวนานะครับ นี่จะเป็นนาของพ่อนะครับนี่ ติดลาดยางเลยนะครับ นี่ของลุงลีนครับนาทางนี้ครับเป็นของลุงลีน
ของเขาจะเกี่ยวกับของเรา
นี่คือเขาใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ทางนี้เป็นนาของควานเล็กเองนะครับเตี้ยเตี้ยเหมือนกันกับควานนี่แหละครับ ยังไม่ค่อยสูงครับเพราะว่าสูงมากไม่ดีนะครับ เดี๋ยวโดนลมมาเดี๋ยวข้าวจะล้มนะครับ โอ้ น้ำเยอะแล้วขอบคุณท่านเทวดานะครับและก็ขอบคุณ ท่าน โนอึนบ่ เนโนอึนนะครับขอบคุณมากนะครับที่ทำให้นาของเรามีน้ำนะครับ ต่อไปก็จะมาใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเสร็จก็ จะรอเก็บเกี่ยว ไม่เป็นไรครับถึงจะได้น้อยก็ดีนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ ถ้าไม่มีพายุลูกนี้เข้ามานะครับรับรองว่า ชาวอำเภอสตึกของเรานะครับเดือดร้อนแน่นอนครับ และทุกๆอำเภอนะครับ
สวยเลยนี่ถ้าได้น้ำตั้งนานเนี่ยสวย
อ้าวมันอยู่ที่ฝีมือนะครับ โอ้ดูครับ นู่นนะครับถึงต้นไม้นู่นนะครับนาของเรานะครับอยู่นี่4 ไร่นะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องของเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับแล้วก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ